สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฤทัยรัตน์ อุ่นนันกาศเลขที่ 14 วันนี้จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ The Chemistry of Guinness ค่ะ โดยขอเกริ่นก่อนเลยนะคะว่า Guinness ถูกขนานนามว่าเป็นราชาแห่งเบียร์ดำ ที่ก่อตั้งเมื่อปีค.ศ. 1759 โดยอาเธอร์ กินเนส กินเนสถือเป็นเครื่องดื่มประจำชาติของไอร์แลนด์ และเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่สื่อถึงวัฒนธรรมการดื่มของชาวไอริชตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เมื่อเกิดการเฉลิมฉลองในเทศกาลต่างๆ เช่น วันชาติของไอร์แลนด์ ชาวไอริชมักดื่มกินเนสค่ะ มาเรามาดูกันเลยค่ะว่าองค์ประกอบของกินเนสมีอะไรบ้าง โดยเราจะเริ่มต้นที่องค์ประกอบฟองของกินเนสค่ะ โดยฟองเบียร์ทั่วไปจะมีแค่แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แต่กินเนสมีแก๊สไนโตรเจนที่ช่วยลดระดับความขมได้ในระดับหนึ่งค่ะ และยังช่วยให้หัวเชื้อเบียร์อยู่ได้นานมากขึ้น และไนโตรเจนยังช่วยลดขนาดของฟองอากาศในเครื่องดื่มได้ค่ะ ต่อมาเป็นในเรื่องของความขมค่ะ ในระหว่างการต้มเบียร์ฮอปจะปล่อยฮิวมาโลนเอแอซิด โดยกินเนสจะใช้ฮอปที่มีเอแอซิดในระดับสูง ซึ่งเป็นไอโซเมอไรซ์เมื่อต้มเพื่อสร้างไอโซเอแอซิดซึ่งเป็นแหล่งหลักของความขมในเบียร์ค่ะ ต่อมาจะพูดถึงเรื่องสีของกินเนสค่ะ สีของกินเนสจะขึ้นอยู่กับสารเมลานอยดินที่อยู่ในกินเนสนั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้โดยทั่วไปที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ เช่น กากคั่วของเม็ดกาแฟ น้ำปลา และคาราเมลเป็นต้น ซึ่งสารเหล่านี้เป็นโครงสร้างสารโพลิเมอร์ ถูกสร้างขึ้นโดยปฏิกิริยาไมลาร์ดที่ทำให้น้ำตาลและโปรตีนทำปฏิกิริยาเมื่อถูกความร้อนค่ะ ต่อมาจะพูดถึงเรื่องสีของกินเนสค่ะ สีของกินเนสจะขึ้นอยู่กับสารเมลานอยดินที่อยู่ในกินเนสนั่นเองค่ะ ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้โดยทั่วไปที่เป็นสีน้ำตาลค่ะ เช่น กากคั่วของเม็ดกาแฟ น้ำปลา และคาราเมลเป็นต้น ซึ่งสารเหล่านี้เป็นโครงสร้างสารโพลิเมอร์ ถูกสร้างขึ้นโดยปฏิกิริยาไมลาร์ดที่ทำให้น้ำตาลและโปรตีนทำปฏิกิริยาเมื่อถูกความร้อนค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ